Inspiration ในการออกแบบชุดผีตาโขนนะครับผมก็เริ่มมาจากเราได้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีบุญหลวงของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นประเพณีที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ด้วยความสีสันของหน้ากากผีตาโขนที่มีเอกลักษณ์หรือภาพลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้นะครับ ก็เลยนำตรงนี้นะครับเป็นจุดเด่นในการสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อจะนำมาสร้างสรรค์ผ่านชุดประจำชาติครับ คือจะบอกว่าเวทีระดับโลกนะครับผมก็จะต้องเป็นการประกวดที่เราเน้นในเรื่องของความ unique นะครับแล้วก็story ของเรื่องราวของชุดประจำชาตินะครับ ซึ่งความท้าทายของการออกแบบชุดนี้นั่นคือความ balance ระหว่างงานแฟชั่น แล้วก็ความแฟนตาซีนะครับซึ่งมันจะต้องมีการให้เกิดความสมดุลระหว่างชุดที่เป็นชุดทางวัฒนธรรมพื้นบ้านเลย ซึ่งก็จะมีแนวความเป็นแฟนตาซีสูงมากๆนะครับเราจะต้องมีการใส่ความเป็น high fashion นะครับผมในเรื่องของการออกแบบของทรงตัวชุดนะครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้นะครับไม่ให้หน้ากากผีตาโขนของเราอะดูมีความธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับผมอันนี้คือความท้าทายแล้วเราก็มีการเพิ่มฟังก์ชันของชุดนะครับให้มีลูกเล่น เพราะว่าการประกวดชุดประจำชาติเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องนำเสนอในของตัวชุด แล้วก็ตัวนางงามที่จะต้อง balance ไปด้วยกันครับ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 นะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ จากเด็กเล็กๆ คนหนึ่งนะครับ ผมได้มีโอกาสเข้ามาสู่วงการทำชุดประจำจังหวัดให้กับบ้านเกิดตัวเองนะครับ จนถึงวันนี้นะครับปี 2025 ซึ่งรวมเวลาแล้วก็ 9 ปีนะครับ ผมก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณองค์กรนะครับ Miss Grand ที่ได้ให้โอกาสนะครับผมแล้วก็ได้ให้โอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอันทรงคุณค่านะครับ กลับมาสู่บนเวทีนะครับ ซึ่งเป็นชุดประจำชาติไทยอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับนักออกแบบนะครับผมเรารู้สึกว่าการทำชุดของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่การตัดเย็บหรือการออกแบบเพื่อประกวดนะครับ แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งถึงงานศิลปะที่มีจิตวิญญาณครับผมมันคือความศรัทธาครับที่เรารู้สึกว่าเราศรัทธาการทำงานที่เราใช้ความสามารถนะครับ แล้วก็รักษาสืบสานมรดกประเพณีวัฒนธรรมไทยไว้ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเพณีหรือวัฒนธรรมไทยเนี่ยถ้าไม่มีคนสืบสานหรือไม่มีใครต่อยอดนะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะสูญหายไป แต่เรารู้สึกว่าเราก็จะเป็นอีกหนึ่งห่วงโซ่นะครับผมที่เป็นตัวดำเนินแล้วก็ตัวประสานเรื่องราวนะครับให้กับเด็กในเจนต่อไปเนี่ยได้รักและหวงแหนมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็ทำให้ผู้ที่อนุรักษ์นะครับรุ่นก่อนๆเนี่ยภูมิใจกับสิ่งที่เราได้สืบสานต่อไปครับ